สวัสดีค่ะ พบกันเป็น EP ที่ 6 แล้วนะคะ โอเค แนะนำตัวก่อนนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ ซึ่งก็น่าจะใหม่เนาะ เพราะว่านี่เพิ่งเป็น EP แรก ๆ เองแล้วเราก็เป็นมือใหม่นะคะ ออกตัวก่อนว่าเราไม่ใช่ แม่หมอมืออาชีพนะ ก็คือว่า โดยเฉพาะการมาทำแบบ YouTube นี่คือมือใหม่มากๆนะคะ บางทีมันก็อาจจะมีแบบพูดตะกุกตะกัก หรือว่าพูดเร็วไป พูดวกวนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มันเขินกล้องนิดนึงเนาะ แล้วก็จริงๆนะเราดูไพ่มา นานแล้วแหละ 4-5 ปีนะคะ ดูให้กับเพื่อนกับอะไรไม่ได้ดูเป็นอาชีพนะคะ จริงๆ ส่วนตัวแล้วเป็นนักสะสมไพ่มากกว่าเนาะ ทีนี้ก็ไม่อยากจะเก็บไพ่ไว้เฉยๆ ก็อยากจะเอาออกมาเปิดอ่านเผื่อไพ่อยากจะมีอะไรสื่อกับทุกคน แบบมากขึ้นนะคะ โอเค ไพ่ของเรานะคะจะเป็นการดูแบบกึ่งแรนดอมเนาะ ก็คือว่าเราจะมีภาพหน้าปกให้ทุกคน ถ้าใครเห็นภาพหน้าปกแล้วสะดุดตาเนี่ย ก็แสดงว่าไพ่มีอะไรอยากจะสื่อสารถึงคุณนะคะ ถ้าครั้งหน้าๆคลิปของเราวนมาอีกแล้วไพ่หน้าปกไพ่ไม่ได้สะดุดตาก็หมายถึงว่า คลิปนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่จะสื่อสารกับคุณ หรือว่าไพ่ไม่ได้มีอะไรจะสื่อสารกับคุณนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกึ่งแรนดอมกึ่งส่วนตัวเนาะ วันนี้นะคะก็จะเป็นไพ่สำรับที่ชื่อว่า White Dog Tarot นั่นเองนะคะ โดยเราก็จะ เลือกไพ่ทาโร่มาทั้งหมด 10 ใบนะคะ เปิดดูเป็นภาพโดยรวมเราจะไม่ได้เรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ ก็จะดูเลยว่าไพ่ต้องการอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ แล้วก็เมื่ออ่านไพ่ทาโร่เสร็จแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องโดยรวมเป็นไปในทางไหน ก็จะเปิดไพ่ Oracle ที่ คิดว่าจะช่วยชี้นำหรือว่าช่วยเสริมเพิ่มเติมอะไรที่ไปกับภาพไพ่ทาโร่ได้นะคะ โอเค วันนี้มาเริ่มกันเลยนะคะ 10 ใบที่เรามีนะคะ มองว่าการเงินของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ค่อนข้างมั่นคงนะคะอ้อลืมบอกไปว่าคลิปของเราเป็น timeless นะคะ ใครเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ โดยไพ่จะมีผลประมาณ 1 เดือนนะคะ เราให้ไม่ยาวมากเนาะ เพราะว่า ไพ่ไม่ได้เปิดเยอะให้เป็นพลังงานระยะสั้นไปค่ะ โอเค เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการเงินเนาะ คนที่เข้ามาสะดุดตากับคลิปนี้นะคะ เรื่องการเงินค่อนข้างมั่นคง หมายถึงว่ามันไม่ได้แบบหวือหวาว่าคุณจะโหถูกหวยรวย หรือว่าอยู่ดีๆมีงานเข้ามาคึกคักอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่มันหมายถึงว่าคุณจะไม่มีหนี้สินนะคะ เงินเข้า รายรับเนี่ยพอดีกับรายจ่ายหรือมากกว่านะคะ ไม่ได้น้อยกว่ารายจ่ายแต่อย่างใดนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้องทำงานอะไรรวยหรือจนนะคะ แต่การเงินค่อนข้างมั่นคงนะคะ เพราะว่า 7 เหรียญขึ้นนะคะ แล้วก็ King of Pentacles ขึ้นนะคะ รวมถึง 9 ถ้วยด้วย โอเค ทีนี้มองว่าปัญหาที่ไพ่ต้องการจะสื่อกับคนที่เลือก เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นเรื่องของความกังวลใจนะคะ หลายๆคนมีความกังวลใจเกี่ยวกับทางเลือก ตอนนี้คุณอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกหรือว่า มีอะไรที่จะต้องเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ตัดสินใจไม่ได้นะคะ ก็เลยเกิดความกังวลใจอยู่นะคะ หรือใครที่กำลังรู้สึกว่า เครียดผิดหวังกับอะไรสักอย่างนะคะ ในชีวิตที่แบบว่าคุณรู้สึกคุณเลือกทาง เอ๊ะ คุณเลือกทางผิดไปหรือเปล่ากำลังแบบทุกข์อะไรอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่าคนที่ กำลัง ต่อสู้เพื่อแบบอาจจะเป็นการทำงานพยายามทำงานเพื่อการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่นะคะ ดูเป็นการแบบว่าเรียกร้องความสนใจนะคะ ด้วยแบบการแบบ ต่อสู้แย่งชิงทำงานอะไรเงี้ยนะคะ นิดนึงไม่ว่าจะเป็นไพ่ Knight of Wands หรือว่าไพ่ห้าดาบนะคะ หรือใครอาจจะแบบว่า รอคอยอะไรสักอย่างนะคะ รอคอยใครบางคน หรือว่ารอคอยที่จะได้ไปไหน หรือว่ารอคอยที่จะได้กลับจากที่ไหนสักที่นะคะ เนื่องจากไพ่ใบนี้ซึ่งปกติไพ่ สามไม้เท้าเนี่ยจะหมายถึงแบบ การเดินทางไกลนะคะ การติดต่อสื่อสารอะไรอย่างนี้ แต่ว่า เรารู้สึกว่าพลังงานของไพ่ใบนี้มันเป็นพลังงานของแบบ อยากจะกลับมาอยากจะหวนคืนนะคะ เพราะว่าเป็นการหันหน้าเข้ามานะคะ รวมถึงบางทีอาจจะเป็นความกังวลใจนะคะ บางคนที่ดีลกับคนรักที่อยู่ไกลกันนะคะ คืออยากให้เขากลับมาหานะคะ แล้วก็หรืออาจจะแบบช่วงนี้เขาอาจจะแบบหมางเมินไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่อาจจะไปโฟกัสกับอะไรอย่างอื่นนะคะ ก็ คุณก็อยากให้เขากลับมาสนใจอะเนาะดูแล้วนะคะดูจะแบบเป็นความเรียกร้องความสนใจนิดนึงนะคะ รูปนี้ โอเคไพ่ก็ขึ้นว่า สำหรับคนที่มีความกังวลใจนะคะไพ่ก็ขึ้นว่าอยากให้คุณมีความเข้มแข็งกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า strength ขึ้นนะคะ คือเรื่องยังไงมันก็ดำเนินขึ้นมาแล้วเกิดขึ้นมาแล้วเนาะคุณก็ต้องหนึ่งต้องทำใจยอมรับมันยอมรับแล้วก็ไม่ใช่ว่าใบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะมองแต่ด้านเสียของมันนะคะ อยากจะให้มองด้านดีๆที่มีอยู่ด้วยก็คือว่าอย่าไปจมอยู่กับทุกข์นะคะ จงมองแต่ความสุขที่มันมีนะคะ แล้วมันก็จะทำให้คุณแบบรู้สึกดีขึ้นนะคะ ส่วนใครที่กำลังมีตัวเลือกหรืออะไรอย่างนี้อยู่นะคะ ที่จะต้องเลือกไพ่แนะนำว่าอย่าพิจารณาว่าchoice ที่คุณมีเนี่ยอะไรมันแย่กว่ากัน แต่ให้พิจารณาว่าจาก choice ที่คุณมีเนี่ย ผลตอบแทนหรือว่าจุดที่คุณต้องการเนี่ยอะไรมันให้ได้ดีกว่ากันนะคะ บางทีchoice A สมมตินะคะ choice A เนี่ยมันมีผลที่แบบผลลัพธ์ที่มันเรารู้ว่ามันจะได้มากกว่าหรือดีกว่า แต่ว่าหนทางมันลำบากกว่านะคะ แล้วก็ choice B เนี่ยที่มันจะแบบผลลัพธ์อาจจะน้อยลงแต่หนทางมันจะสบายกว่าเนี่ย ไพ่อะต้องการแนะนำให้คุณแบบว่าเลือกอันที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ คุณพิจารณาว่าสิ่งไหนแบบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณอย่าพิจารณาด้านเสียให้พิจารณาถึงด้านดีเข้าไว้อะนะคะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนในด้านการงานเนี่ยเรามองว่าไพ่ต้องการจะสื่อสารว่ามันถึงเวลาที่คุณไม่ควรจะหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องก้าวออกไปมุ่งออกไปนะคะ อาจจะต้องแบบ ถ้าจะต้องไป ทำงาน เกณฑ์งานต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ ก็คือว่า ถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมาทำการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่มันไม่เหมือนเดิมเนี่ยเราก็จะทำอะไรที่มัน เหมือนเดิมก็ไม่ได้อะเนาะ อยากจะให้ อะไรมันมีแบบมากขึ้นเราก็ต้องทำอะไรที่มันมากขึ้นอะนะคะ ในทางกลับกันถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณวุ่นวายคุณก็ต้องทำอะไรที่มันแบบ ลดลงอะนะคะ สำหรับคนที่ท้อใจนี่ไพ่บอกให้สู้นะ เพราะว่ามีทั้ง Knight of Wands กับ 5 ดาบนะคะ แล้วก็ มี King of Pentacles ด้วยก็คือไพ่ต้องการจะบอกว่าหยุดกังวลเถอะนะคะ อย่ามองถึงเรื่องที่มันแย่ๆที่มันแบบผ่านเข้ามาหรือว่าผ่านไปนะคะ ให้มองถึงว่าตอนนี้เรามีอะไรนะคะ แล้วเราก็ใช้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยเพื่อก้าวไปข้างหน้าดีกว่านะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะ เพราะว่ามองว่า King of Pentacles เนี่ยเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ถ้ามันแบบลำบากนะก็อีกนิดนึงเนาะฮึบอีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะคะ ไพ่ก็บอกให้คุณเข้มแข็งเนาะ strength ขึ้นนะคะ อีกไม่ไกลนะคะ สู้ๆนะคะ โอเค ข้อความจากไพ่ทาโร่เราก็อ่านได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาเปิดไพ่ Oracle ซึ่งวันนี้เลือกมา1สำรับนะคะ เป็นสำรับนี้นั่นเอง The Secret Language of Animals นะคะ เปิดไพ่มาให้แล้วนะคะ3ใบ ใบแรกเป็น The Butterflies นะคะ ก็คือพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะแบบ สิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงจากเดิมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต่างออกไปเหมือนที่บอกกันแล้วนะคะ แล้วก็ Lightness หมายถึงว่า แสงสว่างเนี่ยมันอยู่ใกล้แล้วนะคะ แล้วก็ อีกนิดนึงทำอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ beauty หมายถึงว่าผลลัพธ์ของคุณเนี่ยมันจะสวยงามแน่นอนนะคะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอดใจไปตอนนี้เนาะ แล้วก็อาจจะหมายถึงคนที่ ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ไพ่ beauty นี่อาจจะหมายถึงว่าอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะ คือความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยมันจะไปลบข้อด้อยต่างๆ ที่คุณคิดว่ามันด้อยอะ ตัวเนี้ยมันจะทำให้มันคุณดูเด่นขึ้นมาทันทีนะคะ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ ฉันทำได้แน่นอนนะคะ แค่แบบทำทุกอย่างออกไปด้วยความมั่นใจนะคะ ผลมันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะ ไพ่ ใบที่2นะคะ หมายถึง สิ่งที่คุณรอเนี่ยกำลังจะมีข่าวสารเข้ามานะคะ พูดถึง Messenger ด้วย แล้วก็บวกกับไพ่สามไม้เท้านะคะ ที่พูดถึงเรื่องแบบข่าวสารด้วย สิ่งที่คุณรอเนี่ยอาจจะได้คำตอบในอีกไม่ช้านี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า wisdom ก็ หมายถึงว่าให้คุณใช้สติปัญญาในการ แก้ไขปัญหานะคะ อาจจะหมายถึง ตัวเลือกของคุณที่เราบอกว่าคุณอาจจะมีอะไรที่ จะต้องเลือกนะคะไพ่แนะนำว่าให้ใช้สติปัญญาของคุณนะคะ ในการเลือกอย่าเลือกตามใคร แล้วก็อย่าเลือกตามปัจจัยแวดล้อมนะคะ ให้เลือกจากการพิจารณาโดยรวมทั้งหมดแล้วนะคะ ของคุณเองอย่าเพิ่งแบบใจร้อนรีบตัดสินใจใช้อารมณ์นะคะ ให้ใช้ความคิดของคุณนั่นเองนะคะ ในการตัดสินใจ ใบสุดท้ายก็คือน้องกระรอกนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยหมายถึงสอดคล้องกับไพ่5ดาบด้วยนะคะว่าอีกไม่นานเนี่ยจะมีความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตคุณ ซึ่งจุดนี้เนี่ยเราไม่ได้มองว่าความวุ่นวายเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เรามองว่าถ้าคุณแบบสมมติงานคุณชะงัก หรือว่าคุณทำการค้าขายแล้วรู้สึกว่าลูกค้าน้อยหรืออะไรน้อยช่วงนี้อีกไม่นานเนี่ยนะคะ มันจะมากขึ้นน่ะมีงานมากขึ้นงานเข้านั่นเองนะคะ แต่ไม่ใช่งานเข้าในเชิงร้ายนะคะ จะเป็นงานเข้าในเชิงดีก็คือปริมาณงานมากขึ้น เพราะว่าไพ่การเงินค่อนข้างมั่นคงเนาะซึ่งมันก็หมายความว่า ปริมาณงานเข้ามามากเงินเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามปริมาณงานขึ้นมาด้วยนะคะ ชีวิตคุณจะแบบยุ่งแน่นอนต่อไปนี้ไม่เงียบแล้วนะคะ แล้วก็ไพ่พูดถึงการ preparation ก็คือการเตรียมตัวรับความวุ่นวายที่อาจจะเข้ามานะคะ ถ้าคุณเริ่มมองเห็นสถานการณ์มีเค้าลางเข้ามาแล้วว่าต่อไปเนี่ย มันจะเริ่มขยับขยายหรือขยับขึ้นไป มากขึ้นเนี่ยคุณจะต้องมองแล้วว่า จะทำยังไงไม่ให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันควบคุมไม่อยู่นะคะ ก็ต้องมองแล้วว่าคุณต้อง เตรียมอะไรไว้อย่างเช่นถ้าคุณมองเทรนด์สมมติคุณค้าขายเนี่ยเนาะคุณก็แบบ มีเทรนด์สินค้าเข้ามาแล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอเค คุณจะต้องสต็อกของไหมต้องสั่งจากที่ไหนเจ้าเดิมพอไหมคุณภาพของเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเป็นการยกตัวอย่างคุณก็เอาไปปรับใช้นะคะกับสภาพของที่คุณเจอเพราะเราไม่รู้ว่าคุณเจออะไรเนาะ โอเค เราคิดว่าหมดแล้วนะคะในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ ก็ถ้าชอบยังไงก็ไม่ได้ขอให้คุณกดไลค์กดอะไรเนาะเราจะย้ำเสมอว่าอยากให้คุณ ไปทำบุญเพื่อตัวเองนะคะ อยากให้คุณไปทำบุญไม่ว่าจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่บริจาคเงินหรือว่า หยอดตู้กินมังสวิรัติเราจะแนะนำให้กินมังสวิรัติเพราะว่ามันง่ายนะคะ หรือว่า แค่สมมติว่าวันนี้คุณมีน้ำใจ หยุดรถให้คนข้ามถนนนี่ก็ถือว่าเป็นการทำความดีแล้วนะคะ ซึ่งเราอยากจะให้คุณระลึกถึงสิ่งที่คุณทำในแต่ละวัน แล้วก็อุทิศ ความดีนั้นนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณให้ชีวิตของคุณราบรื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าไพ่มีประโยชน์ก็ขอให้คุณขอบคุณไพ่ที่คุณเข้ามาชมคลิปในวันนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ